สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ได้มาติดตั้ง submerse โซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด สองพันสองร้อย วัตต์หรือ สามแรงนะครับ อันนี้ นะของป้าช่วยนะครับ ที่บ้านเลขที่ สี่สิบแปดทับสองนะครับ หมู่หนึ่งตำบลสร้อยละครอำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ อตอนนี้ก็ได้ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูการติดตั้งแล้วก็ ดูน้ำกันนะครับ อ่านี้ก็เป็นแผงครับ สามร้อยแปดสิบวัตต์นะครับจำนวนสิบแผงนะครับ ติดตั้งเราก็เสา ขนาดสามคูณสามนะครับ แปและคานใช้สามคูณนิ้วครึ่งนะครับ อันนี้เราก็มาดูการติดตั้ง แผงและเก็บสายนะครับ เก็บสายเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ มาดู การติดตั้งของกล่อง control นะครับ ตัวนี้เป็น submerse ดี ซี โซลาร์เซลล์ระบบเดียวนะครับ ทางร้านเราก็ได้ ใส่กล่องกันน้ำเบอร์สามนะครับ แล้วก็ ตัวสีแดงนะครับคือ เสิร์ชกันฟ้าผ่านะครับ ตัวที่สองตัวสีขาวนะครับ คือเบเกอร์ ดี ซี นะครับ ตัวสีฟ้านี่ครับเป็น power plug นะครับที่ต่อสายให้กับ มอเตอร์นะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับ กล่องข้างหลัง ตู้นะครับ อันนี้เจาะระบายอากาศให้สำหรับ heat sink นะครับ แล้วก็ใส่ตะแกรง กันพวกแมลงเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ต่อสายกาวนะครับนี่ครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู น้ำกันนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อหน้าสี่นะครับ ส่งมาระยะประมาณหกสิบเมตรนะครับ ส่งมาในนาของป้าช่วยนะครับ เป็นท่อขนาดสี่นิ้วนะครับ submerse ที่เราลงไปขนาด สามแรงนะครับ หรือ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ ปากสามนิ้วนะครับ อันนี้น้ำที่เราเห็นนะครับ ส่งมาจาก คลองที่อยู่เลยหลังแผงตรงนู้นนะครับ เป็นท่อขนาด สี่นิ้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับ น้ำถือว่าออกมาได้ดีมากครับ เดี๋ยวเราไปดูการวาง submerse ในคลองนะครับ โดยใช้ทุ่นลอยนะครับ ครับก็มาดู submerse นะครับ ลงเราหย่อนไปในคลองนะครับโดยใช้ ถังนะครับทำทุ่นนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ ก็เป็น submerse ขนาด สามแรงม้าครับ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ ท่อที่ส่งมาเป็นท่อดูดนะครับขนาดสามนิ้วนะครับ ส่งขึ้นมาจาก ลำคลองนะครับ แล้วก็ มาต่อนะครับ เพิ่มขนาดสายส่ง จากหน้าสามเป็นหน้าสี่นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ ส่งไป ในนาที่อยู่ ด้านนู้นนะครับ ครับผมก็ยังไงก็สนใจติดต่อ ร้านมังกรฟ้าลานสักอุทัยธานีได้เลยครับขอบคุณครับ ครับนี่เป็นท่อส่งขนาดสี่นิ้วนะครับ ส่งมาจาก อ่า submerse ที่อยู่ในคลองนะครับ ระยะประมาณสัก ห้าสิบหกสิบเมตรครับผม